รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันในการเดินหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับโดยเชื่อว่าการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน สองล้านล้านบาทจะไม่สะดุด และยืนยันว่าได้ทำขั้นตอนตามขั้นตอนทางกฎหมายแล้วครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพูดถึงกรณีพรบกู้เงิน สองล้านล้านบาทอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า โดยยืนยันว่าจะเดินหน้าโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงต่อไป ซึ่งมั่นใจว่าดำเนินการถูกต้องตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด ขณะที่ได้อธิบายให้นักลงทุนต่างชาติเข้าใจแล้วว่าอาจมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเกิดขึ้น ซึ่งเชื่อว่าจะเกิดความชัดเจนในไม่กี่เดือนจากนี้ ส่วนพระราชบัญญัติกู้เงิน สองล้านล้านบาทในขั้นตอนของสภาผู้แทนราษฎรก็ให้เป็นเรื่องของผู้มีอำนาจในการพิจารณาครับ
กระทรวงคมนาคมเราเดินหน้าเต็มที่ฮะเราก็เราเห็นว่าเราทำมาในสิ่งที่ถูกต้องแล้วนั้นเราก็เดินหน้าไม่ก็ไม่มีอะไรที่เราสะดุดเพราะเราก็ยังเชื่อว่าที่เราทำนั้นไม่มีปัญหานะครับ นั้นเราก็เดินโครงการก็เดินต่อไปฮะทุกโครงการศึกษารายละเอียดทำ อี ไอ เอ เอช ไอ เอ ประชาพิจารณ์ นะส่วนว่าจะผิดจะถูกเนี่ยคงต้องแล้วแต่ผู้มีอำนาจตัดสินใจนะครับแต่ว่าเราทำตรงนี้ของเราให้ดีที่สุดครับคือก็ได้คุยกันกับนักลงทุนต่างประเทศก็เชื่อว่าเราก็อธิบายให้เขาว่าจริงแล้วที่อาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเรื่องการดำเนินการ นะครับก็จะคงไม่นานหรอกผมว่าอีกแค่ไม่กี่เดือนก็น่าจะ ชัดเจนนะครับ ใช่ไหมก็คงต้องแต่ลักษณะของรัฐธรรมนูญคือต้องให้ผ่าน ทั้งหมดทุกสภาก่อนถึงจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้นะเข้าใจว่างั้นครับ
รัฐมนตรีคมนาคมบอกว่ารถไฟความเร็วสูงถือเป็นองค์ความรู้ใหม่ของประเทศไทยที่จะให้บริการครอบคลุมถึงการขนส่งสินค้าและสินค้าขนาดเล็กไม่เฉพาะขนส่งผู้โดยสารเท่านั้นครับนอกจากนี้ในอนาคตมีโอกาสที่รถไฟความเร็วสูงจะเชื่อมต่อระบบรางกับประเทศลาวจีนรัสเซียและยุโรปดังนั้นการออกแบบระบบขนส่งต้องให้สอดคล้องกันจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุดเพราะการขนส่งด้วยระบบรางจะเป็นตัวแปรในธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กอย่างมีนัยสำคัญ ล่าสุดกระทรวงได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงการจัดทำคู่มือการพัฒนาและออกแบบดีไซน์สำหรับรถไฟความเร็วสูงสามเส้นทางคือสายกรุงเทพถึงเชียงใหม่กรุงเทพถึงนครราชสีมาและกรุงเทพถึงหัวหินระหว่างสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข กับศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบครับ โดยผู้อำนวยการของสนขนายจุฬาสุขมานพบอกว่าเนื่องจากโครงการรถไฟความเร็วสูงจะมีอายุใช้งาน แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ปี การจัดทำคู่มือที่จะออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับก็จะ คำนึงถึงความต้องการของผู้ใช้บริการเป็นหลักจะทำให้การก่อสร้างตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนและส่งผลให้รายได้นอกจากการขายตั๋วมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดอีกทั้งเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงต่อเติมโครงการต่างๆระหว่างการใช้งานได้อีกมากโดยคาดว่าจะใช้เวลาจัดทำคู่มือ Service Design สอง ปีครับ
อีก แปดสิบ ปีถึง ร้อย ปีนะครับมันการทำ Basic Service Design ให้เรียบร้อยก่อน เราต้องดูความเจริญเติบโตทุก สิบ ปี ของความต้องการของบริการในอนาคตนั้นโครงสร้างบางอย่างที่จำเป็นนะครับ ก็ต้องทำเอาไว้ ไม่แต่เรื่องง่ายๆเนี่ยนะครับ เคยสังเกตไหมว่าห้องน้ำ ในสถานีรถไฟมีคุณภาพอย่างไร มีพอหรือไม่ ต่อจำนวนโฟลว์ของคนที่ใช้บริการที่สถานีเป็นต้นอย่างนี้นะครับ การทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่เบื้องต้น คิดตั้งแต่เบื้องต้นเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วย มากในการที่เราจะมีรายได้เพิ่มขึ้น และมีคนติดใจที่จะใช้บริการ